ธรรมะ หัวข้อวันมื้อนี้ จื้อว่า ก๋านตางฮ้าย ย่อมเฮ็ดหื้อโตเจ้าเก่าฉิบหาย สิ่งตี้เป๋นสิ่งตี้บ่ดี มีโต้ษ สิ่งตี้ฮ้าย หรือฮ้องว่าบาป ความบ่ดี ตี้มันเกิดขึ้นในโตเจ้าเก่า จั่นเฮาเฮ็ดตางก๋าย ไปบุบไปตี๋เปิ้น ไปลักไปโจรเปิ้น เฮ็ดตางวาจ๋า ไปผิดไปเถียงเปิ้น ไปว่าไปกล่าวร้ายนะ ไปจู้ไปหลอกเปิ้น เฮ็ดตางใจ๋ กึ๊ดบ่ดี กึ๊ดบ่งาม ใค่หื้อเปิ้นตกท้อหยาบจ๊า อันตี้มันเกิดขึ้นในโตเก่า ในกำอู้ของโตเก่า ในจิตในใจ๋ของโตเก่า ทั้งตี้ฮู้ก็ดี บ่ฮู้ก็ดี ย่อมเป๋นเหตุหื้อโตเจ้าเก่าของเฮา ตี้หากเฮานั้นเป๋นคนเฮ็ดก็เดียวก็ดี จักจวนหื้อเปิ้นเฮ็ดก็ดี ตางบ่ดีนั้น ย่อมส่งผลหื้อโตเจ้าเก่าฉิบหาย บ่ขึ้นใหญ่ใหม่สูง ตกถอยหยอบ บ่มีความสุข มีแต่ความตุ๊กข์ เฮ็ดสังก็บ่เหมือนใจ๋ เฮ็ดสังก็บ่ไหลเหมือนตางกึ๊ดได้ออกปา เฮ็ดสังก็มีปัญหาอุปสรรค ต๋าตี้เข้ามาในโตเจ้าเก่าเฮา ก๋านกระตำบาป หรือว่าก๋านกระตำตางฮ้าย ย่อมส่งผลหื้อผู้ตี้กระตำนั้นเนี่ย ได้รับความตุ๊กขะ ตั้งในปัจจุบัน เฮ็ดสังก็บ่เหมือนอกเหมือนใจ๋ เฮียนก็บ่ได้ ก๊าขายก็บ่ดี ไปไหนก็เปิ้นว่าหื้อว่าเก่า มีปัญหาอุปสรรค ยากฝืดในจิตในใจ๋ตลอดเวลา ส่วนผู้ตี้มีบุญหรือว่าเฮ็ดตางฮี ก็ย่อมได้รับผลตี้ดี ปัจจุบันอยู่ดีมีสุข ในอนาคตก็เข้มแหลบเจริญขึ้นใหญ่ เหมือนอกเหมือนใจ๋ ต๋ามตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ว่าไว้ หรือว่าพุทธภาษิตตี้บอกว่า อัตตนาวะ กตัง ปาปัง อัตตจัง อัตตสัมภวัง อภิมัตถติ ตุมเมตัง วชิรัมมหายัง มะนิง ก๋านตางฮ้าย ตี้โตเก่าเฮาเฮ็ด ตี้มันเกิดขึ้นในโตในใจ๋เฮา และโตเก่า เป๋นต้นเหตุ เป๋นเก๊าเฮ็ดออกไป ย่อมย่า ย่อมเกา ย่อมจัก ย่อมจัง คนโง่ คนตี้เฮ็ดตางฮ้าย หื้อฉิบหายวายวอด เสื่อมไป เหมือนแก้วแสงเงินคำ เหมือนแก้ว เหมือนแสงตี้ย่าเงินคำ นั่น ตี้มีก้าเหลือเงินคำ เพราะฉะนั้น ตางฮ้ายตี้มันดีเป๋นบาป ก็คือเฮาเฮ็ดไปยาวเนี่ย ใจ๋เฮาตุ๊กขะ ใจ๋เฮากิ๋นแหนงเดือดร้อน ใจ๋เฮาบ่ม่วน บ่เซอ บ่เปียว บ่เบิก บ่บาน อันนี้แหละเป๋นตางบาปตี้เฮาได้เฮ็ดนะ ตางบาปตางตั๋วเฮา ตางกำอู้ของเฮา ตางใจ๋ของเฮา สิ่งเหล่านี้เฮ็ดหื้อเฮาบ่ขึ้นใหญ่ บ่ม่วนอกม่วนใจ๋ แต่ว่าถ้าว่าใผใค่หื้อม่วนอกม่วนใจ๋ ก็ต้องเฮ็ดตางดี ตางดีย่อมจักหื้อเฮานั้นได้ม่วนอกม่วนใจ๋ ขึ้นใหญ่เจริญ ตางฮ้ายย่อมจักหื้อเฮานั้นฉิบหายวายวอด มีความสุขโตสุขใจ๋ มีความตุ๊กขะยากผืด เฮ็ดสังก็บ่ม่วนอก บ่ม่วนใจ๋ นี่คือธรรมะตี้ได้นำมาฝากประจ๋ำวันมื้อนี้ ขอหื้อผู้ฟัง ผู้เฮ็ดทุกต้าน จุ่งได้เว้นตางฮ้าย เฮ็ดตางดี จั่งตี้จักตั๋วเฮา หื้อเฮาเจริญ ถ้าเฮ็ดตางฮ้าย ตางฮ้ายก็ตี้เป๋นเหตุผลจักหื้อเฮานั้นได้ฉิบหาย บ่มีความสุข บ่ม่วนอก บ่ม่วนใจ๋ ถ้าใผใค่อกม่วนใจ๋ก็ต้องเฮ็ดตางดี ตั้งตี้ม่วนอกม่วนใจ๋นั่นเย้า